พาตะลุยกินงานหอการค้าแฟร์ราชบุรีปี หกหกงานมีตั้งแต่วันที่
ง
สามถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้เลย งานจัดที่ถนนคนเดินราชบุรีข้างตลาดโคยกีเลยนะงานนี้จะมีอะไรกินบ้างกดหัวใจกดติดตามเราไปดูกันเลย
ง
เดินเข้างานมาเบียร์รีบพุ่งไปที่ข้าวเกรียบเห็ดหอมเฮเดฟาร์มก่อนเลยเพราะว่าคิวยาวมากแม่ขายดีจนตักไม่ทันกันเลยอะทุกคน
เพราะ แพ็กกันมือเป็นระวิง
ข้าวเกรียบเขาจะมีสี่รสนะหอมแครอทมันม่วงแล้วอันนี้รสใหม่ล่าสุดเลยทุกคนรสโนริสาลายสาหร่ายนี้อยู่ทุกอณูของข้าวเกรียบเลยจ้าทอดมาใหม่ๆร้อนๆแผ่นบางกรอบหอมสาหร่ายมากส่วนใครที่
เห็ด แล้ว สา ทอด ส่วน
love รสเก่าๆเขาก็ยังมีอยู่นะอันนี้ข้าวเกรียบเห็ดหอมอันนี้มันม่วงกับแครอทเดี๋ยวก็จัดไปเลยจ้าสามถุงจุกๆราคาสี่สิบบาทสามถุงหนึ่งร้อยเหมือนเดิมข้าวเกรียบเห็ดหอมนี่หอมๆมันๆอร่อยมากเลยทุกคน
อัน ส่วน เบียร์ หลัก คำ บอกเลยว่ากินเพลินสุดๆ
ส่วนอันนี้ข้าวเกรียบมันม่วงอันดับหนึ่งในดวงใจเบียร์เลยอะ
เฉลยเพราะว่ามันเป็นรสที่หวานที่สุด
กินวันแรกยังไงวันนี้ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมส่วนอันนี้ก็รสโนริสาหร่ายบางกรอบไม่อมน้ำมันเลยทุกคนสาหร่ายที่อยู่ในเนื้อข้าวเกรียบมันหอมอะอร่อยมากใครจะซื้อไปเป็นของฝากแบบกล่องก็มีนะหกสิบบาทได้สี่ถุงเลยเดินงานแล้วรีบวิ่งมาต่อคิวกันเลยนะของเขาอร่อยจริงเดินเดินมาเจอร้านผัดไทยเจ๊หนึ่งคนลุมเยอะมากร้านนี้เขาจะขายเป็นเมนูเส้นผัดต่างๆนะทุกคนราคาสิบบาทยี่สิบบาทเราดูน้องเขาให้ดีจุกมากสวยและยังใจดีอีกผัดวุ้นเส้นกล่องนี้ราคายี่สิบบาทมาแห้งๆไม่อมน้ำมันรสชาติอร่อยเลยส่วนอันนี้เมนูโปรดของเบียร์เลยผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วที่รสชาติดีหอมซีอิ๊วอร่อยมากใครไม่เคยกินต้องลองมาจัดนะอร่อยจริงทุกคนต่อกันที่ร้านขนมปังที่ขายดีตลอดกาล
ส่วน แผ่น สา ไข่ หนึ่งร้อย มา เดิน ลาด ลา สวย ผัด ผัด ส่วน เป็น ไข่ ต่อ ปังเวอร์
ทุกคนรอบนี้ปังเวอร์เขามีของใหม่อีกแล้วอันนี้มันไม่ใช่กล่องสบู่นะมันคือน้องบราวนี่ชิ้นใหญ่ๆช็อกโกแลตแน่นๆเลยเข้าไปนี่คือช็อกโกแลตเต็มปากเต็มคำเพลินสุดๆหยุดไม่ได้เลยอะทุกคนใครไม่อยากตกเทรนต้องไปหาจ้าส่วนขนมปังลาวาก็ยังอร่อยเหมือนเดิมหอมชาไทยไส้ทะลักส่วนอันนี้เป็นขนมปังไส้มะพร้าวนะหวานฉ่ำมากๆเลยทุกคนให้ไส้มาแบบจุกๆไส้หมูหยองนี่ก็ทะลักเหมือนกันส่วนอันนี้ไส้ฝอยทองลูกเกดเปรี้ยวหวานๆอร่อยเลยนะทุกคนส่วนครีมฮอนนี่ก็พลาดไม่ได้สินค้าขายดีอันดับหนึ่งไส้แน่นๆล้นทะลักออกมาเลยวันนี้กินทั้งช็อกโกแลตทั้งไส้ครีมทีเดียวสองอันไปเลยจ้าเข้าไปเต็มปากแบบฟินๆครีมก็หวานส่วนแป้งก็นุ่มเวอร์ทุกชิ้นที่พูดมาคือยี่สิบห้าบาทซื้อสี่ฟรีหนึ่งเหมือนเดิมใครเห็นร้านปังเวอร์ต้องรีบพุ่งเข้ามาเลยนะบอกเลยว่าคุ้มมากโอ้ยเวลาเห็นไส้ทอดแบบนี้ต้องตามไปกินตลอดเลยอะร้านนี้เขาโรยกระเทียมเจียวมาให้ด้วยอะหอมมากบอกเลยว่าน่ากินสุดๆร้านนี้ไส้เขาสะอาดทอดมากรอบๆเลยจิ้มกับน้ำจิ้มคือดีกัดร้านอยู่ตรงกลางๆงานนะใครเดินไปเดินมาอย่าลืมมาจัดต่อกันที่ร้านนี้เบียร์เพิ่งเคยเจองานแรกเลยอะขนมไข่เต่านายอ้ำเบียร์ชอบกินไข่เต่าอยู่แล้วจัดมาจุกๆชุดใหญ่เลยทุกคนมีให้เลือกสามรสชาตินะมันม่วงมันเทศมันแครอทเขาทอดมาดีเลยกรอบๆไม่อมน้ำมันข้างในนี่คือหนึบมากมันแครอทนี่อร่อยมากเบียร์ชอบสุดๆคนดูนี่ดีเหมือนกินลูกปิงปองเลยกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากสิบลูกสามสิบไปจัดกันได้เลยต่อกันที่ข้างกันเลยจ้ายายสีมีเส้นร้านนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบโบราณนะทุกคนความเก๋คือใช้ส้มจี๊ดแทนมะนาวด้วยราคายี่สิบห้าบาทได้ห่อแบบนี้เลยก๋วยเตี๋ยวเขาคลุกน้ำซอสมาอร่อยแบบไม่ต้องปรุงลูกชิ้นปลาเส้นเกี๊ยวก็มีมาให้นะส่วนใครยังไม่สะใจจัดถ้วยใหญ่แบบเบียร์ไปเลยห้าสิบบาท
เออ แต่ ชิ้น กัด กิน ใคร ส่วน หอม ส่วน ให้ ส่วน เปรี้ยว ส่วน สิน ใส่ วัน กัด ถูก ไข่ โอ้ ละ บอก ละ จิ้ม พริก ตอก ขัด เบียด มี ขับ มัน ทุก กรอบ ตอก ลั่น ความ ละ เส้น ลุก ส่วน บีบส้มจีดเพิ่มความกลมกล่อมแล้วไปจัดกันเลย
บอกเลยว่าเป็น ห้าสิบ บาทที่คุ้มมากเขาให้เยอะสุดๆรสชาติอร่อยกลมกล่อมตามมากินกันได้เลย
มีหมูเด้งด้วยนะทุกคน ใหญ่สีมีเส้น
มาเดินงานแฟร์แบบนี้ร้านปลาหมึกคิงออโต้ปุดนี่พลาดไม่ได้
เป็นปลาหมึกสายตัวใหญ่ๆทอดมาในซอสเกาหลี
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้านเลยทุกคนจัดเป็นถ้วยใหญ่มาเลยนะเพราะว่าชอบกินมาก
เบียร์ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เคลือบตัวปลาหมึกทุกอนูเลยอะอร่อยจี๊ดจ๊าดสุด
เดินมาเจอมะม่วงร้านนี้น่ากินมากเลยอะทุกคน
ๆให้ดูความเวอร์
เขาราดน้ำตาลเคี่ยวมาแบบฉ่ำ
มะม่วง
ส่งเครื่องชามนี้น่ากินสุดๆ
กินกับน้ำปลาหวานนี่เข้ากันมาก
แล้วหน้าร้านเขามีให้ลองชิมด้วยนะ
ใครผ่านไปผ่านมาไปลองกินกันได้ร้านนี้เลย
น้ำลายไหลล้วนๆ
ทุกคนช่วงนี้เบียร์ love ยำหอยนางรมสุด
เรามาเจอร้านนี้เขาให้หอมเจียวมาแบบจุกเลยอะ
ๆน้ำยำร้านนี้เขาทำมาเข้มข้นเลยราดมาแบบขลุกขลิกนะ
กินกับหอยนางรมสดอร่อยเวอร์
หอมเจียวนี่ทอดมากรอบไม่ขมเลยอะทุกคน
แกมันกินเพลินอร่อยเลย
ร้านนี้เลยเจ้าแม่ยำหอยนางรม
มีเงินสามบาทก็ซื้อปลาหมึกย่างได้
แกราคานี้คือถูกสุดตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเลยอะ
แล้วน้ำจิ้มก็คือเข้มข้นมาก
ของแซ่บๆในงานนี้มีเต็มไปหมดเลยอะ
อันนี้เบียร์จัดมาแบบจุกมากสี่สิบบาทเอง
กินทีเดียวสองไม้ไปเลยจ้า
ไข่ปลาหมึกนี่คือหอมนัวมาก
ส่วนปลาหมึกนี่ก็หนึบๆอร่อยเลย
สามบาทเองทุกคนไปถล่มกันเลย
เดินมาถึงท้ายงานแล้วมาจัดน้ำส้มก่อนกลับดีกว่า
ร้านนี้เป็นน้ำส้มแท้เลยนะ
การันตีไม่เติมน้ำตาลเลยด้วย
healthy สุดๆ
ส้มร้านนี้เขาตามูตามีมาก
กินแล้วสดชื่นเลยอัญญาน้ำส้มปั่น
นอกจากนี้ในงานยังมีของกินของใช้อีกเพียบ
ร้านกะละแมแม่สุนันเขาก็มา
งานมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบเอ็ดกันยายนเลย
อยู่ข้างตลาดโคยกีชาวราชบุรีมาจัด